เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knight RE BIRTH นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะมือใหม่นะครับใครที่เล่นมาแล้วเนาะนะครับเซิร์ฟ global ด้วยกันเล่นมาแล้ว10วันเนี่ยนะครับแต่ว่ายังติดอยู่นะยังไปต่อไม่ได้เนาะ ID ตันนะครับเราจะแนะนำยังไงให้นะครับ ID ของคุณเติบโตได้เร็วยิ่งขึ้นเนาะนะครับฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ในการเล่นนะครับทั้งหมดเนาะนะฮะวันนี้วันที่10ของผมนะครับณเลเวล50ตอนนี้นะครับว่าที่ผมทำยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีแพ็คไหนเนี่ยที่น่าเติมบ้างเนาะหรือว่าใครที่เป็นสายฟรีก็ดูเป็นแนวทางได้ส่วนสายเติมน้อยก็สามารถดูเป็นแนวทางได้นะครับเพราะผมเองก็ยังเรียกว่ายังไม่ได้เติมเยอะนะครับยังไม่ได้แบบสุลต่านอะไรกับเขาเนาะนะครับก่อนรับชมคลิปนะครับฝากสปอนเซอร์นะฮะแล้วก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง BLUECHANEL ของเราด้วยครับผม สวัสดีครับผมสำหรับใครที่อยากจะเติมแพ็คราคาถูกนะครับสามารถเติมผ่าน PowerPay ได้เลยนะครับโดยทักแชทบอกว่าเติมแพ็คนะครับระบบจะส่งลิงก์ช็อปมาให้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกเกมที่จะเติมได้เลยไม่ว่าจะเป็น Seven Knights Rebirth นะครับ Summoner War หรือว่าเกมอื่นๆนะครับสามารถเติมผ่าน PowerPay ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับคลิกลิงก์เข้าไปเนาะนะครับแพ็คเริ่มต้นที่ผมแนะนำเนาะก็จะมีนะครับพรอารีนาเนาะนะครับอันนี้สามารถซื้อได้2แพ็คเลยนะครับและ Ruby นะครับก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเพิ่มให้ดูนะครับโดยการกด add ทั้งหมดนะครับจะเข้าสู่ตะกร้าเนาะนะครับทั้งหมด4แพ็คของเรา นะฮะราคา683บาทนะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนเติมไวด้วยนะครับและ ฝากเลือกสตรีมเมอร์ช่อง BLUECHANEL นะครับจากนั้นกดสั่งซื้อครับผมทำการโอนเงินและส่ง ID ถ้าอยากเติมถูกเติมไวสามารถเติมเกมได้ที่ PowerPay อย่าลืมนะครับคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิป ครับผมในส่วนของเรื่องแรกนะครับเวลาที่นะครับใครที่เริ่มเล่นวันแรกๆเนาะเพื่อนๆโฟกัสอะไรกันบ้างแน่นอนครับระบบที่สนุกที่สุดของเกมนะครับนั่นก็คือการเปิดกาชานะครับในส่วนของกาชาจะมีด้วยกันทั้งหมด2ตู้นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับโดย ครั้งแรกที่เพื่อนๆเล่นนะครับแนะนำว่าให้เปิดแทโอเนาะนะครับบางคนดวงดีนะครับเปิดยังไม่ถึง100 โลนะครับได้แทโอมา2ตัวแล้วบางคนดวงซวยแบบผมเปิดไปถึง200 โลถึงจะได้1ตัวนะครับเมื่อผมทำ C2 ผมเปิดไปเนี่ยณตอนนี้ปัจจุบันผม C2 นะครับเรียกว่าถ้า C3 เนี่ยเกือบจะ200 โลรวมๆ600 โลนะฮะใครที่ดวงดีแนะนำว่าทำแทโอแค่ C2 นะครับสำหรับผู้ เล่นใหม่นะฮะที่นะครับเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยเนาะจากนั้นนะครับให้คุณมาเปิดตู้กล้าหาญนะครับอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราเปิดไปได้มา C2 แล้วก็ไปเปิดกล้าหาญอีกตู้หนึ่งนะครับตั๋วมันจะใช้ตั๋วคนละแบบกับตั๋วบนเนาะตั๋วบนนะครับอันนี้โฟกัสสำคัญมากๆเนาะในเรื่องแรกเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆเลือกตัวใช้งานนะครับ ที่สามารถเอาไปอัพ skill และเก่งได้เนาะก็จะมีในส่วนของคารอนนะครับ UE E1 นะครับเนี่ยเลือกตัวพวกนี้ให้เต็มก่อนเนาะนะครับหรือว่าตัวนะครับที่เราจะไปลงดันธาตุขาดตัวไหนเอาตัวนั้นถ้าเป็นผู้เล่นที่เริ่มต้นเลยนะครับแนะนำว่านี่ครับ แบ็กโรดอีวาน ยูอิคารอนนะครับเนาะทำทีมลง วัวก่อนนะครับเอาให้แน่นตรงนี้นะครับสามารถเลือกเป็นเดซี่ได้เนาะหรือว่าจะนะครับเลือกเป็นเอสปาด้านะครับถ้าเกิดคุณยังไม่มีทีมเนาะเอสปาด้านะครับปาร์คคาวนะแล้วก็ลีน่านะครับตัวบนเนี่ยนะครับพยายามเลือกตัวที่มันเข้ากับ ID เราเนาะสมมติว่าเราเล่น ถ้าณปัจจุบันเนาะนะครับถ้าใครมีแทโอตัวที่ดีนะครับก็จะเป็นยอนฮีเนาะนะครับเพราะว่ายอนฮีเนี่ยเล่นแกะแทโอได้เก่งมากๆนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็อาจจะเลือกในส่วนของบิกิตนะครับเพราะว่าจะช่วยมาเสริม damage ในช่วงแรกเนาะถ้าเกิดใครมีบิกิตแล้วนะครับมียอนฮีแล้วเนี่ยอาจจะมาเลือกเมลคีนะครับตัวนี้ได้นะเพราะว่าจะเป็นตัวทีม DoT ที่โกงมากๆเนาะนะครับแล้วก็จะมีวานิซ่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยสามารถ combo กันได้นะครับเพราะว่าจะต้องเล่นเวท3นะครับก็จะมีเมลคีวานิซ่ายอนฮีตรงเนี้ยครบเลยนะครับหรือนะฮะตรงกลางเนี่ยนะครับเพื่อนๆมีทีมฟาร์มแล้วเนาะนะครับอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำให้เลือกนั่นก็คือ ในส่วนของยูชินนะครับยูชินอยู่ตัวนี้นะฮะอันนี้คือเก่งเลยสามารถลงหอได้นะครับและก็ลงในส่วนของ ดันได้เนาะนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับพอเราสุ่มไปเรื่อยๆใช่ไหมเราก็จะได้ตัวที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วถ้าเกิดว่าไอ้ตัวที่นะฮะมันเป็นตัวที่แบบส้มที่เราไม่ต้องการที่แบบไม่คิดว่าจะใช้งานเนาะนะครับอย่างเช่นนะฮะ ตัวส้มตำนานแบบนี้เนาะอย่างเช่นในส่วนของพี่ดำนะสมมติใครได้พี่ดำมานะครับได้ตัวนี้ครับลุกนะฮะ ชันเชลเลอร์นะครับ อารากอนนะฮะ ยายบาริต้านะครับตัวพวกนี้นะครับเราจะยังไม่ได้ใช้ในช่วงนี้รวมถึงซีกนะครับและคุณเล่นมาถึงวันนี้วันที่10เขาจะแจกมาเนาะนะครับตัวพวกนี้ผมแนะนำยังไม่ควรปั้นในช่วงแรกนะครับเนาะให้นะครับเอาไปเข้าสู่ระบบรวม ระบบรวมนะครับจะมีแยกหายากกับตำนานหายากเนี่ยนะครับสามารถแลกได้หมดเลยแนะนำว่า ควรแลกมากๆนะครับเพราะว่าเราจะเอาตัวพวกนี้ครับไปใช้มอน3ดาวที่เก็บเวลเต็มแล้วนะครับคือเวลเด็กของเรานั่นแหละมาตีบวกนะครับให้กลายเป็น5ดาวนะครับบวก5ขออภัยให้กลายเป็น4ดาวบวก5จากนั้นนำไปผสมกันได้5ดาวมีโอกาสนะครับที่จะออกเป็นตัวพื้นส้มเนาะหลังจากที่มันไม่ออกนะครับเราก็เอา5ดาวที่ได้ไปตีบวกนะครับผสมให้เป็น6ดาวนะครับ เราก็จะได้ตัวใช้งานหรือได้ตัวมาเจาะรูอย่างเช่น ตัวที่ผมผสมได้ก็จะมีนี่ฮะเมลคีนะครับแล้วก็มีใครมี เจฟผสมได้เนาะนะครับและก็มีอย่างเช่นตัวที่เพิ่งได้มาก็ทากะอันนี้ก็ผสมได้นะครับส่วนตัวอื่นเนี่ย เปิดรูเลทหมดเลยนะครับเนาะไทโอผมก็เลยยังไม่เติบโตแต่บอกเลยว่านะครับ C2 พอแล้วแล้วก็ไปทำกล้าหาญนะครับเท่านี้นะครับ ID คุณนะครับณช่วงนี้คุณสามารถเอาไทโอกล้าหาญนะครับไปเล่นผ่านด่านได้โดยที่ มีเอสลาเชลหรือว่าลีน่านะครับ เอาไปช่วย heal buff damage แค่นี้ก็พอแล้วเนาะส่วนถ้าเกิดว่าด่านไหนเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่า ทีมมันแรงเกินไปก็เอาไทโอไว้หลังพยักเมคาไม่ต้องเอาไปนะครับใช้อีวานนะผมเชื่อว่านะครับทีมนี้เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะนะครับดันด่านไปได้ถึงนะฮะ14นะครับ14เลย14-1ได้แน่ๆเนาะนะครับส่วนของอีวานเนี่ยถ้านะครับทำดาวถึง C6 ได้ก็จะดีนะครับตัวพวกนี้ที่ผมแนะนำว่าให้คุณเลือกในตู้ pick up ครับเอาไว้ทำ C6 เนาะนะครับมันจะเก่งขึ้น นะครับสำหรับด่านไกลๆจากนั้นเนี่ยตัวที่ ไม่ได้ใช้งานนะมาเจาะรูให้ตัวแบกของเรานะครับทั้งตัวเริ่มต้น เนาะอย่างเอสผมยังไม่ได้เจาะนะเอสกับลาเชลแนะนำเจาะลาเชลก่อนครับลาเชลไว้ได้หลายที่กว่านะครับแล้วก็ไปรีน่าเนาะเจาะรีน่านะครับเจาะในส่วนของ ตัวของ ขออนุญาตหาสักครู่นะทุกคนนะ อีวานเนาะนะครับเนี่ยก็จะเจาะแบบนี้ส่วนตัวที่เราไม่ใช้นะครับอย่างเนี่ยซีกนะครับพีดัมเอยนะครับแล้วก็ อารากอนลุกนะครับแนะนำว่าให้ไปรวมเนาะซึ่งในระบบรวมนะเพื่อนๆนะเขาจะสามารถนะครับรวมตัว ตำนานส้มนะครับเนี่ยได้เดือนละ1ครั้งเนาะตัวที่แนะนำถ้ายังไม่มีเอสปาด้าเอาเอสปาด้าก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยเนาะนะครับ ถ้าสมมติคุณมีเอสปาด้าแล้วหรืออาจจะไปเอาปาร์ตคาวนะครับเพื่อที่จะไปฟาร์มดันไฮด้าแต่ถ้าคุณยังไม่มีวิกฤตนะครับในช่วงแรกผมก็ยังไม่แนะนำเนาะเพราะว่าในส่วนของอสุรามันค่อนข้างทำยากนะครับให้คุณมาเลือกลีน่านะครับถึงแม้ว่าคุณจะมีลีน่าอยู่แล้วตัวนี้ควรทำเป็น C2 มากๆมันจะช่วยเวลา buff อะครับมันจะ buff crit damage ให้เราทั้งทีมนะฉะนั้นนะครับ ลีน่าใช้ยาวใช้ไกลนะครับดีมากๆตัวนี้เดี๋ยวผมก็ จะเอามาแลกเช่นกันนะครับอ่ะเดี๋ยว พูดแล้วเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นภาพเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับกดแลกให้ดูเลยแล้วกันเนาะคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะเพื่อนๆนะเพราะว่าเป็นเหมือนการที่ผมได้เล่าประสบการณ์เนาะที่ผมเล่นมาแล้วนะครับวันนี้วันที่10นะครับในส่วนของวิวัฒนาการตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่นะครับจะทำอย่างตัวพวกนี้ขึ้นมาใช่ไหมแล้วนะครับหินธาตุไม่พอเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องไปลงนะครับดันธาตุที่ต่ำกว่าเพื่อเอาหินกลางนะครับมันไม่คุ้มมากๆดันธาตุที่ดีควรลงชั้นที่สูงนะครับ8 9 เปิดได้ยิ่งดีส่วน10เนี่ยอาจจะต้องทำตัวที่นะครับเป็น6ดาวตีบวก5เจาะของเนาะนะครับดันบางดันอาจจะลงยังไม่ไหวก็เอา8เอา9นะครับวิธีที่เราจะเอาก้อนใหญ่นะครับมาทำเป็นก้อนกลางเนี่ยคุ้มมากๆนะครับใครที่บอกว่าไม่คุ้มนะครับผมบอกเลยว่า ไม่จริงนะครับ แน่นอนว่า1ตั๋วเหมือนกันเนี่ยนะครับเราไปลงได้ก้อนใหญ่มา10กับก้อนกลาง10เพื่อนๆว่าไหนคุ้มกว่ากันซึ่งนะครับเราสามารถนะกดตรงที่นะครับแปลงวัตถุดิบได้เนาะโดยแยกส่วนนะครับ1ก้อนใหญ่นะครับจะเท่ากับ1ก้อนใหญ่เนี่ยนะจะได้ประมาณเนี่ยครับเดี๋ยวผมย่อให้ดู1ก้อนเนาะนะครับผม1ก้อนนะเห็นไหมแปลงมาจะได้ประมาณนี้นะครับผมได้3ก้อนนะครับ อันนี้เรียกว่าคุ้มค่าเลยนะส่วนนะครับถ้าเป็นก้อนกลางเนี่ยนะครับแรกๆยังไม่ค่อยอยากให้รวมเป็นก้อนใหญ่เพราะว่าอันนี้มันต้องใช้10เนาะเพื่อได้1ก้อนนะอันนี้ค่อนข้างเปลืองแต่ถ้าย่อยกลับอะคุ้มแน่นอนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำตัวนี้เนาะนะครับขึ้นนะครับดันถ้าดินค่อนข้างลงง่ายใครยังไม่ผ่าน B10 เดี๋ยวไว้ผมทำคลิปลงให้เพื่อนๆอยากดูกันไหมเพราะว่าวันนั้นทำ B เท่าไหร่ไปนี่แหละ B8 มั้งเพื่อนๆ คลิปนี้ไม่ค่อยได้รับความนิยมก็เลยไม่รู้ว่านะครับตอนแรกเนี่ยหินธาตุมันแจกเยอะหรือว่าเพื่อนๆมีหินธาตุกันเยอะเนาะหรือไม่ได้ทำมอนธาตุดินก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับซึ่งไอตัวมอนธาตุดินใน ID เราครับผมแนะนำว่าเอามาทำตัวพวกนี้ขึ้น6ดาวเถอะนะครับธาตุอื่นๆใช้เยอะซึ่งธาตุดินนะมันจะใช้แค่ลูดี้เนาะหลักๆก็ลูดี้อีวานนะครับ ตัวอื่นเนี่ยมันจะแบบไม่ค่อยได้ใช้มันจะเหลือเห็นไหมของผมเนี่ยเรียกว่าเหลือเลยนะจากนั้นนะครับเมื่อเราทำ6ดาวเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราไปที่รวมนะครับ ซึ่ง C2 เก่งมากๆนะครับตัวลีน่าเนาะเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยผมมีเกือบหมดแล้วเนาะนะครับเหลือก็พวกแค่ จอห์นฮีนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาในส่วนของลีน่าซึ่งนะครับถ้าเป็นแบบเนี้ย ในส่วนของลีน่านะเพื่อนๆนะ นี่ปลดล็อกก่อนนะครับปลดล็อกแบบนี้เนาะแล้วก็ลุกนะครับอ่ะปลดล็อกแบบนี้ใช้ 50,000นะครับผมในการแลกนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆนะซึ่งวันนี้วันที่ 27 ใช่ไหมถ้าวันที่1นะครับมันควรจะรีเพราะว่ามันบอกว่ารายเดือนนะครับนี่เห็นไหมผมได้น้องลีน่ามาแล้วนะครับเนาะ อ่ะแล้วเดี๋ยวผมก็เอาน้องลีน่านะครับ ตัวละครไม่ว่าจะเป็นพื้นส้มนะครับหรือว่าตัวละครม่วงโอ้ขออภัยลิ้นพันกันหรือว่าตัวละครม่วงนะครับหรือว่าตัวละครอะไรก็แล้วแต่เนาะเพื่อนๆสามารถเอาไปเพิ่มดาวนะครับเป็นดาวสีฟ้าขึ้นมาโดยเลือกข้ามขีดจำกัดตรงนี้นะครับและนำตัวที่ได้เนี่ยเนาะอันนี้ผมขอออกจากทีมก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ามันน่าจะไปเก็บเลเวลให้อยู่เพราะผมกำลังฟาร์มอยู่นั่นเองเนาะนะครับจากนั้นก็ปลดไปเลยครับอันนี้จะเป็นลีน่า C1 เห็นไหมครับว่าสิ่งที่ได้จะคือเพิ่มพลังป้องกันแต่ว่าถ้าเป็น C2 เนี่ยนะครับจะมี skill ที่เพิ่มขึ้นมาคือ ความเสียหาย critical นะครับ34ตลอดเวลานะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องยืนอยู่เนาะนะครับบอกเลยว่า buff นะฮะ ในส่วนของ critical ค่อนข้างเยอะเนาะนะครับบอกเลยว่าแรงมันเป็น passive ด้วยนะครับอันนี้ผม up skill ไปแล้วด้วยนะครับการ up skill ถือว่าค่อนข้างคุ้มเพราะว่าจะช่วยต้าน CC เนาะเหมาะการไต่หอกับการลงด่านนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะโดน CC ในด่านจนเราไม่เรียกว่าไม่ได้ขยับนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวิธีการทำดาวและถ้าเพื่อนๆนะครับลงดันไหนไม่ไหวเนาะก็ให้มาเจาะช่องนะครับในช่วงแรก3วันแรกเนี่ย ผมยังไม่ค่อยให้เพื่อนๆนะครับโฟกัสในเรื่องของการที่แบบว่าไปทำทีมลง raid สักเท่าไหร่ ตัวต้นเกมนะครับในช่วงแรกเขาจะให้เลมานะเลช่วงแรกอย่าเพิ่งไปกินนะเพื่อนๆนะครับแนะนำว่าคุณไปทำแทโอทำอะไรให้แน่นก่อนนะเริ่มฟาร์มของได้ก่อนค่อยเอาเลไปเจาะรูนะครับหรือว่าจะเอาเลไว้ลง dungeon ต่างๆก็ยังพอทำได้นะครับในช่วงแรกหรือว่าไต่หอได้เนาะนะครับให้เรานะไปทำการฟาร์มนะครับฟาร์มแบบให้ไกลที่สุดเนาะโดยใช้เลเป็นคนแบกนะครับแล้วก็ปั้นตัวที่เขาให้มานะอย่างเช่นลาเชลนะครับเอสปั้นอีวานเนาะแล้วก็ลีน่านะครับเติม35บาทถ้าใครไม่เติมอาจจะเล่นได้ช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นตัว buff damage แล้วก็ heal ที่โคตรแรงนะครับฉะนั้นเนี่ย35บาทคุ้มมากๆเนาะนะครับผม เมื่อคุณดันด่านไปเรื่อยๆนะครับสิ่งที่ควรทำประกอบกับการดันด่านนั่นก็คือกิจกรรมตรงนี้ครับ จะมีกิจกรรมเดินทางนั่นคือการดันด่านนะเพื่อนๆนะเราจะปลดล็อกของตรงนี้มหาศาลมากๆครับทำไปเรื่อยๆนะครับบอกเลยว่าณปัจจุบันยังไม่มีที่สิ้นสุดนะอันนี้ผมดันไปถึงด่าน10 16แล้วนะครับยังทำได้เรื่อยๆและในการฟาร์ม ruby ตรงนี้ก็ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผมหมดไป1กระดานแล้วขึ้นกระดานใหม่มาถ้าหมดกระดานนี้มันก็ยังมีอีกนะครับฉะนั้นเนี่ยฟาร์มเวลมอนทิ้งไว้ 3-4 วันแรกฟาร์มไปเลยครับผมดันที่เราฟาร์มไหวดันที่เราฟาร์มไกลที่สุดเพราะว่าในหนึ่งหน้ากระดานเนี่ยคุณจะได้ ทั้งตัวทั้งกุญแจนะครับแล้วก็ตั๋วสุ่มเนาะนะครับเพื่อให้เราได้ไปสุ่มในส่วนของตัวนี้ เราไม่ใช่สายเติมเยอะนะครับเราจะเอาตั๋วมาจากไหนเราหาตั๋วได้จากตรงนี้แหละนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับเราก็จะไปลงหอคอยในชั้นที่เราลงไหวนะครับหอคอยเนาะหอคอยก็จะแจกของค่อนข้างเยอะครับแต่เสียดายว่าเกมเนี้ยนะครับไม่สามารถลงซ้ำชั้นที่เคยลงมาแล้วได้ผมเลยไม่สามารถทำไกด์ให้เพื่อนๆดูได้ว่าชั้นไหนจัดตัวลงยังไง step การเล่นประมาณไหนเห็นไหมครับของแจกค่อนข้างดีนี่ชั้นสูงๆจะมีหินแร่แล้วเนาะแล้วก็ชั้น100นะครับที่หลายๆคนติดนะครับ นี่นะครับชั้น100 110ก็แจกของดีเห็นไหมอินดับ skill อันนี้ก็คือ ตัวสุ่มเลยนะครับผมนะถ้าคุณดวงดีคุณก็จะได้ ส้มทองข้างบนเนาะนะครับ ตำนานบนนะเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆนะครับของแจกค่อนข้างดีค่อยๆไต่ไปนะครับถ้ามันไม่ไหวจริงเราก็ไปฟาร์มของฟาร์มด่านฟาร์มอะไรก่อนเนี่ยเห็นไหมมีแจกครับมีแจกตลอดนะมีแจกยันใบ Seven Knights นะครับเนาะ เราเล่นเรื่อยๆตรงนี้หอในเกมนี้นะครับไม่เหมือนเกมอื่นไม่มีการณปัจจุบันยังไม่มีการรีไม่ใช่แบบว่า1เดือนรีทุกครั้งไม่ต้องรีบลงขนาดนั้นเนาะนะครับสิ่งที่ต้องทำนั่นก็คือการลงนะครับในส่วนของดันธาตุให้ชั้นไกลที่สุดเพื่อนๆถ้าอยากได้ไกด์ชั้นไหนเนาะก็คอมเมนต์แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมมาลงชั้นสูงๆให้ดูนะครับตอนนี้ผมติดอยู่ที่เนี่ย ลง9เนาะนะครับแล้วก็อันนี้ผมยังไม่ได้ทำทีมลงนะผม ลงไว้เท่าที่ลงไหวแล้วก็เก็บชั้น8ไปก่อนนะครับเนี่ยปลดให้ประมาณชั้น8ได้ยิ่งดีนะครับเวลาเราหินได้หินมาเนี่ยปั้นตัวมันจะง่ายเนาะนะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อเราลงไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับดันไกลขึ้นเนาะ ส่วนการฟาร์มต่อเนื่องนะครับให้เราเลือกด่านขีดหนึ่งที่เราไปได้ไกลที่สุดนะครับฟาร์มช่วงแรกนะครับถ้าคุณไม่ใช่ผู้เล่นสายเติมเนาะนะครับผมแนะนำว่าคุณซื้อแค่กุญแจนะครับกล่องละ50เต็มที่80พอแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายเติมแพ็คตรงนี้นะครับที่ผมไปเติมกับ Power Pay ให้ดูเมื่อต้นคลิปเนาะ rate ราคาค่อนข้างคุ้มเลยถ้าคุณกดนะครับแพ็คแรกตรงนี้149ถ้ากดย้ำอีกที349มันจะอยู่ถาวรตลอดไปนะครับเกมอยู่2ปีมันก็อยู่2ปีไม่ต้องเติมแล้วแต่ถ้าใครที่ไม่เติมย้ำนะครับเดือนหน้าคุณอยากได้พรตรงนี้คุณต้องมากดเติมเองนะครับและพรมันดียังไงตรงนี้จะเพิ่มต่อสู้3อีก300นะครับได้กุญแจสูงสุดอีก55ได้รับทองนะครับแสดงว่าถ้าใครที่เติมตรงนี้นะครับคุณจะร่ำรวยกว่าสายฟรีนะครับกุญแจจะมากกว่าและจำนวนการเล่นเพิ่มจะเพิ่มอีก300ครั้งนะครับสามารถฟาร์มได้บ่อยกว่านะครับฟาร์มได้แบบไม่ต้องมาเข้าดูเกมตลอดเวลาเนาะนะครับผม ในส่วนสนับสนุนรายวันจะลดกุญแจนะครับลดฟักไข่นะครับแล้วก็มอบตั๋วอัศวินให้10ใบตรงนี้ซื้อได้เลยเนาะนี่คือกุญแจทั้งเดือนที่คุณจะได้นะครับแตกต่างจากสายฟรีและ ruby นะครับแพ็คนี้เนาะก็จะได้ในส่วนของอัตรานะครับ อัตรารับอัศวินผจญภัยเพิ่มขึ้น 10% นะครับสังเกตไหมว่าที่ผม drop นะครับมีโฮเอยบิสกิตเอยในดันฝันร้ายนะครับผมได้มาจากแพ็คนี้นี่แหละเห็นไหมอัตรา drop เพิ่มขึ้นสัก 10% นะครับแล้วผมฟาร์มเยอะนะครับ อัตรา drop เครื่องประดับนะครับแล้วก็ EXP เห็นไหม EXP มันเด้งไวกว่านะครับเนาะก็จะได้รับ ruby คืนเร็วกว่านะครับและเดี๋ยวผมพาไปดูประดับเพื่อนๆนะอันนี้คือสิ่งที่ผมแนะนำนะว่าควรจะเป็นแพ็คที่เติมอันนี้คือประดับนะครับที่ผมได้มาจากดันเนาะนะครับและการฟาร์มด่านฟาร์มดันเนาะนะครับในส่วนของ14ถ้าเกิดว่าสักวันหนึ่งคุณไปถึงนะครับมันผมเชื่อหลายหลายเลยว่าหลายๆคนเนี่ยไปถึงแน่นอนนะครับสิ่งที่เกมแจกสิ่งที่เกมให้ในดันเนาะแม้ว่า เราอาจจะแบบไม่ใช่สายเติมเยอะแต่เราขยันเล่นเราชอบเล่นเกมนี้นะครับเรารักในการฟาร์มอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนาะถ้าเกิดว่าคุณฟาร์มถึง 15,000นะครับก็อาจจะใช้เวลาหลายอาทิตย์นิดนึงก็ไม่เป็นไรคุณจะได้แน่นอนนะครับ1ชิ้นจากตรงนี้นะครับเนาะมันจะสุ่มมาให้เรานะครับแหวนทองเทียบเท่ากับคนเติมแพ็คเลยนะเพื่อนๆนะแพ็คนี้บอกเลยว่าแพงมากเนาะนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้จากนั้นเนี่ย rate นะครับผมนะเมื่อคุณเริ่มลงด่านไหวนะครับเกมแจกเนี่ยหลังจากวันที่4 5 6 7นะครับคุณจะเริ่มทำทีมฟาร์มไหว คุณจะได้ของได้ทรัพยากรจากการเปิดกาชาการฟาร์มเวลมอนนะครับการผสมมอนการผสมมอนก็สามารถนะครับออกตัวส้มได้นะครับผมก็ได้มาหลายตัวแล้ว 2-3 ตัวนะครับ เนาะเมื่อคุณมีวัตถุดิบนะครับไปแลกเอสปาด้าได้คุณก็สามารถมาลงดันนี้ได้นะครับแล้วก็วิธีการลงดันเนาะ วันหนึ่งให้คุณลงนะครับไหวหรือไม่ไหวยังไงคุณก็ต้องมาลงให้มันได้3รอบเพราะว่านะครับ3รอบเนี่ยคือ3ครั้งแรกเขาจะแถม ของให้นะครับ อุปกรณ์ drop จะเพิ่มขึ้นก็คือลง1แถม1พูดง่ายๆประมาณนั้นนะครับคุณลงไป3รอบคุณจะได้ของมา6ชิ้นเนาะ สิ่งที่โฟกัสนะครับคือลงชั้น7ให้ได้ชั้น7ไม่ยากครับผมนะมีอุปกรณ์ drop ถึง6ดาวนะครับ อัตรา drop rate อยู่ที่ 20% ที่จะ drop 6ดาว ทุกชั้นอันนี้เหมือนกันนะครับชั้น8จะ drop เพิ่มขึ้นนะครับน่าจะ 50% และชั้น9จะ drop เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 80% ส่วนชั้น10นะครับจะ drop เป็น6ดาว 100% แต่ชั้น10ลงยากนะครับเราเอาที่เราลงไหวเนาะ ID บางคนไม่เหมือนกันนะครับบางคนเนี่ยโอ้โหเอสปาด้าวันแรกนะครับบางคนเนี่ย มี ยังไม่มีเอสปาด้าเลยนะมีแต่ทีมแบบทีม PVP ทีมตะลุยด่านเนาะนะครับฉันเนี่ยค่อยๆทำทีมสักวันที่4ค่อยมาทำก็ได้ครับในส่วนของทรัพยากรตรงนี้คุณจะเยอะมากๆถ้าคุณไปฝืนนะครับทำตัวลง raid ในวันแรกๆนะครับผมบอกเลยว่า เงินคุณก็ไม่มีคุณจะเอาเงินที่ไหนมาตีบวกของครับใช่ไหมกุญแจก็ไม่มีนะครับพอไปฟาร์มเนี่ยเอากุญแจหมดนะครับแทนที่เราจะไปเก็บจากกุญแจตรงนี้มานะครับตัวกาชาก็ไม่มีเปิดกาชาก็ไม่ได้ ID คุณจะตันนะครับไปไหนไม่ถูกเลยฉะนั้นเนาะนะครับการฟาร์มที่ดีก็คือการฟาร์มทิ้งไว้แล้วปิดเกมนะครับแล้วก็กลับเข้ามาดูเนาะนะครับ เนี่ยนะฮะตรงพวกนี้เคลียร์ให้เสร็จ arena นะครับต้องขยันตีห้ามให้เต็มเด็ดขาดเนาะนะครับสามารถกดตีต่อเนื่องได้นะครับ arena แล้วเราก็ไปเล่นผจญภัยหรือไปไต่หอนะครับเนาะเราจะเล่นวนอยู่ประมาณนี้นะครับจนนะฮะ ID ของเราเนี่ยนะครับสามารถเนาะไปได้ไกลขึ้นสามารถเรียกว่าเจาะอุปกรณ์ได้นะครับสามารถมีทองในการบวกของถึง15นะครับ แนะนำเลยนะแทโอนะครับบวก15ก่อนนะครับแล้วก็มาราเชลนะครับอาจจะเจาะ3ก่อนแล้วก็ไปเจาะตรงนี้3เนาะนะครับ ที่ผมเล่นนะแล้วก็เจาะ3จากนั้นเนี่ยนะครับผมก็มาเจาะ S อีก3นะครับในช่วงแรกที่ผมเล่นเนาะผมก็อยากได้บิกิตยังไม่มีผมก็ตามหาเหมือนกันนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าผมได้บิกิตมาในช่วงที่ดีคือช่วงที่ผมเริ่มไป14แล้วนะครับผมเอาบิกิตมาลง14ผมรู้สึกว่า ผมใช้ S ใช้ราเชลนะครับในการทำ damage ดีกว่าบิกิตเนี่ยนะครับมันจะเหมาะมากๆในการลงบอสเนาะเพราะว่ามันจะเพิ่มจุดอ่อนแล้วก็ความเสียหายกับบอสมากขึ้น นะครับมันเหมาะกับเป็นตัวที่แบบว่าถามว่าลงด่านไม่ได้แย่แต่ว่าไปลงบอสก็คือดีนะครับลงด่านไม่มีไม่เป็นไรใช้ตัวพวกนี้ได้ครับผม เกมให้นะครับสิ่งที่ดีมาแล้วก็คือมีจุดอ่อนนะครับ มีลดพลังป้องกันเนาะนะครับสามารถหักดาบบอสได้นะครับ mechanic พวกนี้นะครับถ้าเรา รู้แล้วใช้งานนะครับเราจะตีได้แรงขึ้นอย่างเช่น S มี passive ก็คือลดพลังป้องกันนะครับ skill นี้สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับลดฟื้นฟูตัวไหนที่ชอบ heal นะครับ เวลาเล่นนะเพื่อนๆนะเวลาผ่านด่านนะครับเราตีไม่แรงเนาะเรามาถึงเนี่ยเรา buff skill ก่อนนะ buff ความเสียหายนะครับจากนั้นเนี่ยนะก็เอา S นะครับ skill 2ยัดเข้าไปนะมันจะเพิ่มความเสียหายเนาะแล้วก็มี passive ด้วยนะครับที่ตีเกราะแตกตัวนี้เพิ่มจุดอ่อนให้นะครับและแทโอของเราค่อยตี skill นะครับจาก skill 1 skill 2ได้หมดนะครับมันจะโดน damage แรงกว่าที่ คุณ buff ลีน่าแล้วเอาแทโอปาดเลยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยนะครับ ใครที่ไปลงด่านแล้วแบบ ไม่ผ่านเนาะลองวิธีนี้ดูนะครับและที่สำคัญเพื่อนๆเวลาลงด่านนะครับไม่จำเป็นต้องเก็บ3ดาวนะครับผมเห็นหลายคนนะครับลงด่านไปแล้ว โอ้ไม่ได้3ดาวไม่ไปด่านอื่นวนอยู่ด่านเดิมอย่างเงี้ยนะครับไม่ควรเลยนะครับสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการลงไปให้ไกลที่สุดสมมุติว่านะครับณวันนี้คุณเล่นไปจนถึง map 14ใช่ไหม มันอาจจะไกลเกินไปอ่ะผมลดให้เหลือ10 12แล้วกันสมมุติว่าคุณลงไปถึง map 12นะครับนี่เนาะ map อื่นๆเนี่ยนะครับเป็น map พวก map 1จนถึง map 12เนี่ยนะครับคุณมาสามารถเก็บดาวข้างหลังได้นะครับทรัพยากรที่รออยู่อย่างเช่น วันแรกเราเล่นอาจจะไม่ผ่านนะครับเนี่ยวันนี้เราผ่าน12แล้วของเราแน่นละเราก็มาเก็บตรงนี้เพิ่มในส่วนของเวลาว่างๆเราก็จะได้ตั๋วเห็นไหมครับเนี่ยเราก็จะได้ของฟรีเนาะที่เกมเขาแบบว่าทำมาให้เราเนี่ยนะฮะตรงนี้นะมาเก็บให้ครบเนี่ยก็ได้ตั๋วนะครับคุณดูได้กี่ใบแล้วถ้าเกิดคุณไม่มาเก็บเนี่ยคุณเสียเวลาเลยนะเนี่ยนะครับแจกเยอะขนาดนี้เนาะนะครับเพียงแค่เรารู้จักการบริหารจัดการนะครับดูว่าอันไหนควรทำก่อนควรทำหลังนะครับและหลายคน อาจจะแบบว่าเล่นเล่นไปมันก็คงเหมือนเกม turn-based ธรรมดา แต่ด้วยความที่เราเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยนะครับฉะนั้นเนี่ยเราควรวางแผนจัดการทรัพยากรที่มีซึ่งต้องบอกว่านะครับเกม Seven Knights นะครับภาคนี้ที่ผมเล่น แจกน้อยมากนะครับปกติส่วนใหญ่นะครับเกม turn-based ที่เปิดวันแรกๆหรือสัปดาห์แรกๆไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรที่ผมเล่นกันแล้วแต่นะเขาจะมีกิจกรรมมาให้ครับเขาจะมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะและก็มีของแจกนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณฟาร์มถึงเท่านี้นะก็จะมีอีเวนต์ให้เราแบบรู้สึกสนุกกับเกมและของแจกและที่สำคัญคูปองโค้ดครับผม อันนี้อย่างเล่นมาเพิ่งมีคูปองอันเดียวอันนี้คือผมไม่ได้บ่นอะไรนะผมแลกเปลี่ยนให้ฟังเนาะว่า ในส่วนที่เกมอ่ะพอแจกน้อยนะครับและยิ่งคุณเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนาะนะครับของทรัพยากรเนี่ยสิ่งไหนที่เรานะครับสามารถไปเอาจากเกมเนี่ยเราต้องเอาให้ได้มากที่สุดนะครับใช้ให้คุ้มค่าที่สุดและสิ่งสำคัญนะครับหลายๆคนอาจจะเบื่อเนาะว่าพี่ผมฟาร์มแล้วไอ้ที่ผมจะเติบโตได้ไงใช่ไหมคุณมาคลิกที่เลเวลฮะ skill ผจญภัย อันนี้คือของที่คุณจะได้รับนะครับ แรกๆคุณอาจจะได้เพชร100คุณคิดว่ามันน้อยนี่ครับเวล40คุณได้ตั๋ว pick up 10ใบนะครับ และเพชรนะครับ คุณเห็นของหลังๆไหมฮะสัตว์เลี้ยงอ่ะสัตว์เลี้ยงอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่ครับเวล60คุณได้ไข่เลยนะนี่นะครับไข่ก็จะเป็นไข่ที่แบบ ไข่ระดับตำนานเนาะนะครับและอันนี้ครับผมเวล65นะครับคุณจะได้ประดับที่ต้องไปฟาร์ม map 14 map ฝันร้ายเนาะที่ต้องลงหลายๆรอบนะครับหิน up skill นี่ของดีมันอยู่จากนี้ครับเกมจะดูความอดทนว่าคุณเล่นมาได้ไกลขนาดไหนฟาร์มเก่งฟาร์มขยันขนาดไหนถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเวลาเล่นนะครับเราสามารถฟาร์มทิ้งไว้ได้แล้วก็ปิดเกมนะครับเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เนาะ ถ้าใครที่เติมแพ็คนะครับในส่วนของแพ็คเติบโตแพ็ครายวันเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบเนาะ ตัวเลขอัศวินนะครับอีก10ใบอันนี้ครับเห็นไหมเริ่มแจกของดีขึ้นแล้วนี่ครับ นี่มันอยู่ตรงนี้เพื่อนๆนะฉะนั้นเนี่ยการฟาร์มในช่วงแรกเป็นสิ่งสำคัญนะครับเก็บเลเวลเก็บไปก่อนเก็บทรัพยากรทุกอย่างนี่เห็นไหมฮะ แจกตัวพวกนี้นะครับ นี่แจกตัวอีกนะครับแจกประดับอีกนะครับแล้วก็แจกตัวเนาะและสิ่งสำคัญครับสุดท้ายคือใบเรียกสังเกตไหมครับว่าถ้ามัน1ขีดนะครับมันจะเป็นตัวพื้นส้มธรรมดา2ขีดจะเป็นตัวส้มตำนานรวมตัวส้มธรรมดาแต่ถ้าเป็น3ขีดแบบนี้นะฮะจะเป็นตัว ส้มตำนานอย่างเดียวเลยนะครับและสุดท้ายเวล120นะครับ แหวน6ดาวทุกคน แหวน6ดาวครับผมนะซึ่งทุกคนจะได้เหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำแล้วก็สิ่งที่ต้องขยันทำนะครับยิ่งเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนาะนะครับ หลักการง่ายๆนะครับเมื่อคุณเล่นเนาะนะครับ ลงดันไม่ผ่านนะครับไปฟาร์มของหลังจาก4วันแล้วนะลงดันทันใดไม่ผ่านไปฟาร์มของนะครับ ฟาร์มของเสร็จแล้วเอามาตีบวกเงินไม่พอไปฟาร์มเด็กฟาร์มบี้นะครับตัวไม่มีนะครับ ต้องการตัวเจาะรูเนาะผสมตัวครับผม นี่ฮะเดี๋ยวผมจะลองผสมให้เพื่อนๆดูเนาะอันนี้ก็จะเป็นการผสมนะก็ไปที่อัปเกรดนะครับวิธีการอัปเกรดที่คุ้มค่าและประหยัดที่สุดสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยนะครับกดที่ตั้งค่า นะครับเลือก เฉพาะเลเวลสูงสุด ถ้ามันมาทั้งหมดเนี่ยแสดงว่านะครับมอนที่เรายังไม่ได้เก็บเวลยังไม่ได้ ruby เนี่ยมันจะเอาไปลงให้คุณด้วยนะมันจะเปลืองให้กดบันทึกนะครับและกดลงทะเบียนตรงนี้เห็นไหม4ดาวจะเอา2ดาวมาให้กินก่อนนะครับและตัว5ดาวเนี่ยมันจะเอา3ดาวมาให้เรากินนะครับฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆครับผม หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่ามันคุ้มจริงๆอันนี้4ดาวเนาะเมื่อกี้ผมทำตัวไหนไปนะ สักครู่นะฮะ ผมทำ4ดาวอีกตัวแล้วกันเนาะเอาเป็นน้องคารินแล้วกันนะไม่ได้ใช้เนาะเนี่ยนะครับ ถ้าไม่พอนะครับก็ไปฟาร์มเด็กให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยอัพนะครับหรือ ถ้าเปลืองหน่อยนะครับก็ใช้ตัว3ดาวถ้าเกิดว่ากรณีคุณเร่งรีบนะครับกรณีคุณเร่งรีบอ่ะสมมุติว่าผม ลองให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้กรณีเร่งรีบเนาะกดเข้าไปฮะ เห็นไหมครับมันจะเป็น5ดาวเนาะแล้วเราก็มาผสมนะครับ ใช้ตัว อ้าวแล้วเมื่อกี้มันหายไปไหน <laughs> ทำไมผมหาไม่เจอทุกคน งั้นเอาน้องนี้ก่อนแล้วกันเนาะน้อง นี่ครับเราจะผสมแบบนี้นะเพื่อนๆนะ โดยที่4ดาวจะผสมกับ4ดาวบวก5นะครับอันนี้ควรทำบ่อยๆเนาะนะครับเพราะว่าใครที่ทำบ่อยๆตรงนี้มันจะมีการันตีให้ด้วย200นะครับคุณจะได้นี่เลยครับ แต่ว่ามันมีโอกาสออกก่อนนะสำหรับในส่วนของการผสมนะครับ นี่นะ เห็นไหมครับเรทค่อนข้างดีเนาะผสม5ดาวนะครับและมีการันตีแน่นอนครับพายเก่งเก่งทุกธาตุเพื่อนๆนะ ยูริก็เก่งนะครับเก่งหมดเลยนะครับผมตัวนี้เนาะ จากนั้นนะครับเมื่อผสมเสร็จแล้วเนาะเราได้5ดาวมาแล้วนะครับเราก็จะเอา5ดาวตัวที่ได้นะไปตีบวก5เนาะนะครับอันนี้ผมมี5ดาวแล้ว นะครับ5ดาวนะครับผมเราก็กดไปเนาะตรงนี้เหมือนกันนะครับเราจะเลือก2ดาวกับ3ดาวแล้วก็ เลเวลสูงสุดนะครับเพื่อที่จะประหยัดมอนเด็กเนาะนะครับ อันนี้บวก5ไปแล้วเนาะเหลือ ในส่วนของตัว5ดาวเมื่อกี้ผมผสมได้ตัวอะไรนะทุกคน ขออนุญาตหาสักครู่นะครับ ทำไปทำมาเองก็ลืมเหมือนกัน เหมือนมันจะเป็นตัวธรรมดาเนาะ5ดาวหรือเขาไปเก็บเวลให้เรา อ่ะไม่เป็นไรครับออกมาดูข้างนอกก็ได้ครับผมถ้าหาไม่เจอนะ กรณีที่หาไม่เจอนะครับกดออกมาก่อนนะครับผมแล้วก็ลองเลือดดู อ่ะอันนี้เราได้แล้วเนาะบวก5ทั้ง2ตัวเนาะนะครับอันนี้ก็บวก5แล้วนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาผสม6ดาวกันนะครับ ให้เรากดที่พัฒนาและเลือกในส่วนของผสมนะครับผม นี่นะครับเราก็เอา5ดาวนะผสมกับ5ดาวของเราเนาะนะครับ นี่ผมจะเอาตัวนี้ด้วยนะเพราะว่าเลเวลเต็มแล้วนะครับอ่ะผสมครับผมเราจะได้6ดาวถ้าโชคดีคุณอาจจะได้ Seven Knights ได้ตัวทอง นะครับได้ตัวส้ม หรือว่าได้ตัวเอาไปใช้งานหรือว่าตัวไปเจาะรูนะครับอย่างนี้ผมได้ในส่วนของวิกตอเรียนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับบอกเลยว่าสบายมากนะครับเอาไปลงใน Hydra ฉะนั้นคุณผสมได้นะตัวที่ไปลง Hydra นะครับหรือลงดันต่างๆเนี่ยที่จำเป็นต้องลงอย่างเช่นแบ็คโรสคารอนนะฮะลูลี่ ในส่วนของวิกตอเรียลีโอนะครับหรือว่าฟงเยี่ยนนะ หรือว่าจะเป็นยูอิอะไรพวกนี้นะครับคุณเก็บไว้เลยนะคุณอย่าไปทำอย่างอื่นเนาะนะครับส่วนตัวพวกนี้นะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ใช่ไหมนะครับหลังจากที่พูดมาแล้วเนี่ยมันซ้ำหรือไม่ได้ใช้แล้วนะครับอย่าไปอัพดาวนะเพราะมันเป็น6ดาวเอาไปเจาะรูคุ้มกว่าใช้ตัว4ดาวในการอัพดาวดีกว่านะครับ เนาะ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับพอเราอัพ เจาะรูนะครับใส่ของให้ตรงสายนะครับเรื่องของของเนี่ยผมทำวิธีการคัดไว้แล้วนะครับก็ การแนะนำการใส่เนาะนะครับหรือเพื่อนๆอยากได้ที่มันละเอียดกระชับกว่านั้นก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมมาทำให้เนาะในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณทำตามนี้นะครับ ID ของคุณจะเล่นได้ค่อนข้างไวขึ้นนะครับแล้วคุณเนี่ยคุณจะไม่มีปัญหาเลยว่านะครับเรื่องของ ทองไม่พอใช้เนาะเห็นไหมผม ฟาร์มตลอดนะครับเนี่ยผมบวก5เนี่ยเห็นไหมของผมบวกไปขนาดนี้เพื่อนๆผมเจาะไปขนาดนี้นะครับเนี่ยมันก็ยังพอใช้แต่ว่าผมเติมไงถ้าเกิดคุณไม่เติมคุณก็อาจจะเล่นช้าผมหน่อยผม10วันได้ประมาณนี้คุณอาจจะ5วันได้ประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเราเล่นเราเอาสนุกเราเอาสะดวกอย่าไปแข่งกับใครครับเนาะเห็นคนนู้นคนนี้ทำดูเป็นแนวทางนะครับเอามาประกอบการตัดสินใจของ ID เราว่าเราจะทำแบบเขาไหมหรือว่าเราจะไปอีกสายหนึ่งนะครับอันนี้ ID คุณเองคุณตัดสินใจเองผมได้แค่แบบว่ามาแนะนำให้เฉยๆนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกันด้วยเนาะฝากกันกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ